โก๊ะตี๋กลั้นไม่ไหวร้องไห้กลางรายการดังขออย่าถามเมียกับแม่เลือกใคร โก๊ะตี๋กลั้นไม่ไหวร้องไห้กลางรายการดังขออย่าถามเมียกับแม่เลือกใคร ช่วงหลังๆเห็นโก๊ะตี๋อารามบอยหรือเจริญพรอ่อนละไม้มักจะมีเรื่องกลุ้มใจอยู่บ่อยๆ ซึ่งล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาเปิดใจทั้งน้ำตากับเรื่องราวความรักสิบปีกับน้องกวางแฟนสาวรุ่นน้อง ที่ตอนนี้เจ้าตัวยอมรับแบบไม่อายว่ากำลังมีปัญหากันอยู่ โดยโก๊ะตี๋เปิดใจในรายการคลับฟรายเดย์บอกว่าช่วงนี้ความรักกับน้องกวางลุ่มลุ่มดอนดอนมีช่วงที่โอเค และไม่โอเค ก่อนหน้านี้ สามถึงสี่ ปีแรกทะเลาะกันไม่ค่อยบ่อยทะเลาะกันเรื่องเวลาที่จะต้อง take care โก๊ะตี๋เล่าต่อไปว่าตนก็อธิบายให้เขาฟังว่าไม่มีเวลาทำได้เหมือนผู้ชายคนอื่นเราเป็นนักแสดง ทำงานกี่โมงเลิกกี่โมงก็ไม่รู้ตอนนั้นเขาทำงานออฟฟิศก็อยากให้เราไปรับไปส่งเขา เราก็บอกว่ามันลำบากนะเพราะเราไม่มีเวลาก็เลยคุยกันเรื่องนี้ใน สามถึงสี่ ปีแรกแต่เขาก็ยอมรับ เขารู้แต่เขาไม่ชินเขาชินกับความรักเก่าๆที่คอย spoil แฟนเก่าเขาจะอยู่ติดตัวตลอดเวลา และถ้าผมว่างก็ไปผมเป็นคนไม่ชอบดูหนังไม่ชอบเที่ยวกลางคืน ช่วงแรกๆที่รู้จักกันก็ฝืนนะอยากไปดูหนังก็ไปอยากไปนั่งฟังเพลงก็ไปเพราะรักเลยยอมจนสุดท้ายก็ขอเขาเพราะไปแล้วไม่มีความสุข ความสุขของผมคืออยู่ในที่ที่เงียบไม่ค่อยหนวกหูไม่ค่อยมีคนเพราะทำงานเจอคนเยอะแล้ว ตลกคนดังอธิบายนักแสดงตลกในวัย สี่สิบสอง ปียังเล่าต่อไปอีกว่าก่อนจะมาออกรายการเมื่อ แปดถึงเก้า วัน มีเหตุการณ์น้อยใจกันกับน้องกวางตอนนี้รู้สึกว่าอยู่คนเดียวแล้วมันสบายใจมันโล่งบอกไม่ถูก ซึ่งมันเป็นความสุขของเราและเป็นความสุขของเขาได้นะกับการที่เขาจะเข้ามาอยู่ในที่เงียบๆของเรา ก่อนที่โก๊ะตี๋จะเล่าให้ฟังว่าเมื่อ หกถึงเจ็ด ปีก่อนเริ่มรู้จักแคคตัส เวลาขายก็จะมีเด็กคนนึงมาขอซื้อแบบราคาไม่แพงก็ตัดให้ แต่กวางก็บอกว่าทำไมสร้างความเคยตัวแบบนี้ให้กับลูกเพจเดี๋ยวคนนี้ก็มาขอมันเป็นมุมมองที่เข้าใจ เรื่องนี้เป็นหนึ่งในชนวนที่ทำให้มีปัญหากันเหรอทุกๆวันมันมีปัญหาเหล่านี้เข้ามา เขาจะถามว่าทำไมทำอย่างนี้ทำไมให้คนนั้นแต่ผมก็อยากทำอะไรเพื่อเขานะหลังๆเลยไม่กล้า พอเจอหน้ากันเขาพูดแต่ปัญหาและเราเป็นคนที่ไม่ชอบอธิบายอยากจบให้ไว้อยากอยู่แบบสงบ พอเจอหน้ากันเหมือนผมเป็นตัวปัญหาเหมือนผมผิดตั้งแต่ผมลืมตาตื่นเช้ามาก็ผิดแล้วนั่นก็ผิด นี่ก็ผิดลงอย่างนี้ทำไมลงแบบนั้นแล้วเขาจะคิดยังไง ตอนนี้การใช้ชีวิตผมต้องคอยระวังว่าคนนู้นจะคิดอย่างนั้นเดี๋ยวคนนั้นคิดอย่างนี้ แล้วชีวิตเราคืออะไรเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นรอบๆจากแคคตัสเหรอใช่ไงโกตี๋เริ่มเปิดใจมากขึ้น ทั้งนี้โกตี๋ยังบอกอีกว่าเคยนั่งคุยกันเวลาเจอหน้า ซึ่งปัญหามันคือการที่เขาต้องการจะเป็นทุกอย่างอยู่เหนือห่วงโซ่อาหารของชีวิตคู่เราทั้งหมด อันนี้ความคิดผมนะตอบตรงๆจากใจจริงเลยนะซึ่งห่วงโซ่อาหารในเรื่องของการบริหารจัดการทางการเงิน หรือทุกอย่างและเขาอาจจะคิดว่าถ้ายังชอบแจกแบบนี้เมื่อไรจะดูแลเรื่องของธุรกิจได้ดี แต่ต้องบอกก่อนชีวิตผมมันใช้คำว่าระบบระเบียบเข้ามาจัดการไม่ได้ ผมเคยพูดกับเขาเรื่องครอบครัวของผมญาติพี่น้องมันมีเส้นบางๆขออย่าถามระหว่างเมียกับแม่เลือกใคร อย่าถามอย่าพูดคำนี้เพราะคนที่เสียใจจะเป็นคุณเพราะผมเลือกแม่แน่ๆและเส้นบางๆระหว่างครอบครัวที่หนูดูแลมามันไม่มีใครเข้าใจครอบครัวได้ดีเท่าตัวผม ปัญหาที่มันเกิดแล้วผมแก้มันด้วยตัวผมเองเพราะฉะนั้นเรามีโลกของผมโลกของคุณและโลกของเรา แต่กวางเขาต้องการให้ทั้งหมดเป็นโลกใบเดียวโกตี๋ตอบอย่างมั่นใจ โกตี๋กลั้นไม่ไหวเล่าทั้งน้ำตาว่ายังรักเขามากๆแต่ก็อยากให้เขาเข้าใจ บางทีอยู่กับเขารู้สึกว่าตัวเองโคตรไม่เก่งเป็นผู้ชายที่โคตรไม่เก่งทำให้รู้สึกว่าเหนื่อยท้อ บางทีบางครั้งตั้งใจทำเต็มที่ต้องการเอาชนะตัวเองต้องการเอาชนะใจบางคน ผู้ชายคนนี้แค่อยากได้ยินคำว่าเหนื่อยไหมบางทีบางครั้งเราต้องการคำนี้ ต่อให้เหนื่อยแค่ไหนก็เราก็จะไม่เหนื่อยแต่ผู้หญิงคนเดียวที่ถามว่าเหนื่อยไหมคือแม่ของผมเวลาไปหาแม่ แม่จะถามทุกครั้งเลยว่าเหนื่อยไหมลูกมันเหมือนมีดกรีดหัวใจผมต่อให้เหนื่อยแทบตายก็จะบอกว่าไหว ทุกวันนี้ไม่ค่อยได้ไปหาแม่ตั้งแต่โควิดรู้สึกมันอันตรายไม่อยากเป็นพาหะเอาโรคไปให้แม่ โกเริ่มร้องหนักขึ้นผมอยากทำทุกอย่างเพื่อให้ผู้หญิงคนหนึ่งยอมรับว่าหนูเก่งทุกวันนี้นอนเร็วสุดคือตีสาม เพราะปลูกต้นไม้เพราะอยากจะต้องการพิสูจน์ให้ผู้หญิงคนหนึ่งได้รับรู้ว่าผู้ชายที่ยืนอยู่ข้างคุณทู่ มาเทศแค่ไหนผมพยายามแค่ไหนต้องพยายามแค่ไหนกว่าจะได้คำว่าดีเยี่ยมหรือเก่งจากปากของคุณ พร้อมกันนี้โก๊ะตี๋ยังยอมรับอีกว่ามีปัญหาเข้ามาแบบนี้มีแอบเผลอไผลบ้างก็มีแอบไปแรดเหมือนกัน พอเราคุยกับคนที่คุยแล้วไม่สบายใจ พอมีคนเข้ามาก็เราก็คุยไปหาความสบายใจที่อื่นผมไม่ได้ปิด ก็บอกว่ามีปัญหากับกวางแล้วเขาก็ add friend ไปหากันเองแต่ผมก็เลือกกวางก็หยุดคุยกันถามว่าระแวงไหม เขารู้จักสันดานผมดีเขาเช็คผมได้ทุกอย่างไม่ต้องระแวง โก๊ะบอกเหตุผลอีกว่าก่อนหน้านี้ที่ขอเขาแต่งงานแล้วทำไมยังไม่ได้แต่งงานเพราะมันเริ่มเข้าปีที่ หกถึงเจ็ด แล้วก่อนโควิดก็ว่าจะแต่งแต่พอมีโควิดก็ไม่ได้แต่งพอมันต้องเลื่อนบ่อยๆก็เลยคิดว่ารอจัดให้ทุกอย่างพร้อมก็ค่อยบอกทีเดียวซึ่งความสัมพันธ์ตอนนี้มีปัญหาอยู่ ซึ่งถ้าปล่อยปัญหาไว้แบบนี้ก็มีคิดว่าเราจะไปต่อไม่ไหวเหมือนกัน ล่าสุดที่โพสต์อินสตาแกรมตอนวันเกิดได้มีโอกาสอยู่กับตัวเองอยู่ในสวนอยู่กับหมากวางไปเที่ยว ก็รู้สึกว่าสบายใจจังเลยได้นอนอยู่กับหมาตื่นเช้ามามีไก่ไข่ไปเก็บมาเจียวกินทำต้นไม้ วันเวลาผ่านไปเร็วมากแต่โคตรเหงาเลยแต่อยู่คนเดียวก็มีความสุขนะณตอนนี้รู้สึกว่า มีความคิดแวบขึ้นมาว่าวันที่เราตายเขาจะอยู่ยังไง อย่างไรก็ตามโก๊ะตี๋ยอมรับอีกด้วยว่ากลัวว่ามีความสุขกับการอยู่คนเดียวแล้วจะไปต่อไม่ได้ แต่ยังรักกวางและยังอยากแต่งงานกับกวางอยู่และจะพยายามเข้าใจในสิ่งที่กวางต้องการ และอยากให้กวางเข้าใจในสิ่งที่ตัวเองต้องการเช่นกันเราก็ยังอยากมีกันและกันแหละ ถ้าไม่อยากมีคงไม่มาพูดอย่างนี้ยังอยากมีเขาอยู่ในชีวิต